วันนี้ทั้งสองคนประสบความสำเร็จในการได้รถถังมา T สามสี่แปดห้าที่ถูกทิ้งร้างมาหลายสิบปี เพื่อที่จะได้อาวุธสงครามนี้มา ทั้งสองคนต้องวิ่งวุ่นอยู่หลายเดือน จึงจะสำเร็จในการได้มาครอบครอง สามารถเห็นได้ว่าเนื่องจากถูกทิ้งร้างกลางแจ้งมานาน ผิวของรถถังเต็มไปด้วยสนิม และมีเชื้อราขึ้นอยู่ชั้นหนึ่ง สีเขียวทหารที่เคยมี ก็หลุดลอกไปเกินครึ่ง รถทั้งคันภายใต้การชำระล้างของกาลเวลา แสดงให้เห็นถึงความเศร้าสร้อย และต่อไปทั้งสองหนุ่ม จะทุ่มเททั้งกายและใจให้กับ T สามสิบสี่ คันนี้ เพื่อให้ T สามสิบสี่ คันนี้ได้โลดแล่นในสนามรบอีกครั้ง จากที่นี่ก็สามารถเห็นได้ว่า ทั้งสองคนได้เปลี่ยนสายท่อบางส่วนในห้องเครื่องแล้ว นอกจากนี้ยังได้ตรวจสอบเกียร์และเฟืองด้วย เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้ทำการซ่อมแซมเบื้องต้นแล้ว ดังนั้นตอนนี้จึงต้องเตรียมพร้อมสำหรับการลองสตาร์ทครั้งแรก ที่นี่มีคนไม่กี่คนเริ่มเติมน้ำหล่อเย็น แน่นอนว่าน้ำหล่อเย็นที่ว่านี้ ก็คือน้ำประปาที่นำมานั่นเอง เมื่อเติมไปได้หลายถังแล้ว จึงเติมจนเต็มแล้วปิดฝา ตอนนี้ต้องดูว่าจะสามารถทำให้หัวใจใหญ่ในห้องเครื่องติดไฟได้หรือไม่ ที่นี่มีคนไม่กี่คนเตรียมของเหลวสำหรับการสตาร์ท และน้ำมันเพื่อใช้เป็นตัวช่วย ขณะที่ในห้องขับมีการจุดไฟสตาร์ท ท่อไอเสียสองท่อก็พุ่งออกมาด้วยควันจำนวนมากทันที นี่เป็นสิ่งที่ทำให้คนไม่คาดคิดเลย เพราะการสตาร์ทครั้งแรกกลับมีผลลัพธ์เช่นนี้ จริงๆ แล้วมันเกินความคาดหมายของทุกคน แต่ก็มีเพียงเท่านี้ เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าได้มากขึ้น หนุ่มคนหนึ่งได้ปรับท่อน้ำมันแรงดันสูงใหม่ แล้วจึงเริ่มรอบการทดลองที่สองทันที อย่างไรก็ตามผลลัพธ์กลับไม่ดีเท่าครั้งก่อน จึงต้องปรับกลับมาใหม่ จากนั้นก็เริ่มทำเหมือนเมื่อก่อนอีกครั้ง โดยมีชายหนุ่มสองคนเริ่มฉีดน้ำหล่อลื่นเข้าไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อหวังว่าจะฟื้นฟูหัวใจใหญ่ในห้องเครื่องนี้ ให้ฟื้นฟูด้วยวิธีบังคับ แต่ความคิดนั้นสวยงาม แต่ความจริงกลับโหดร้าย สุดท้ายก็จบลงด้วยความล้มเหลว ในตอนแรกพวกเขาตัดสินใจว่าล้อหมุนติดอยู่ แต่เมื่อพยายามงัดกลับพบว่าล้อหมุนยังสามารถหมุนได้ตามปกติ ทำให้พวกเขาไม่รู้ว่าปัญหาอยู่ที่ไหน ชัดเจนว่าการจะเริ่มต้นมันขึ้นมา เป็นไปไม่ได้เลย นอกจากนี้เนื่องจากเงื่อนไขการซ่อมแซมกลางแจ้งมีจำกัด ชายหนุ่มจึงต้องเรียกรถลากมาช่วย เตรียมที่จะลาก T สามสิบสี่ คันนี้ กลับไปที่ฟาร์มของเขาเพื่อทำการซ่อมแซม ในเวลานั้นจะมีเครื่องมือเพียงพอให้ใช้ หลังจากที่ยุ่งเหยิงมาครึ่งวัน สุดท้ายก็ลากยักษ์ใหญ่เหล็กกล้าคันนี้กลับมาได้ T สามสิบสี่ คันนี้ตั้งแต่ตอนนี้ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพในมือของชายหนุ่ม ต้อนรับการเปลี่ยนแปลงที่เป็นของมัน นอกจากนี้ที่นี่ขอแนะนำให้ทุกคนทราบ ชายหนุ่มมือยังมีอุปกรณ์มากมายที่ปลดประจำการจากสนามรบ ปกติถ้าเจอคนที่มีเงิน ก็จะยอมสละของรักให้กับคนอื่น รถที่ชายหนุ่มขับอยู่ตอนนี้ก็ถูกลูกค้าสนใจ แต่สิ่งที่น่าเสียดายเพียงอย่างเดียวคือ ไม่รู้ว่าราคาที่จะขายต่อคือเท่าไหร่ เอาละพูดไปพูดมาก็เริ่มหลุดประเด็นแล้ว กลับมาที่การเตรียม T สามสิบสี่ กันดีกว่า ชายหนุ่มขับรถเครื่องมือแลนด์โรเวอร์ของเขามา ข้างในหลังจากค้นหาสักพัก ก็พบเครื่องมือที่ใช้งานได้สะดวก จึงเริ่มถอดกรอบภายนอกของห้องเครื่องทันที จากที่นี่ก็สามารถเห็นได้ว่า ความหนาของกรอบห้องเครื่องนี้ถือว่ามีวัสดุที่มากมาย ไม่แปลกใจเลยที่ T สามสิบสี่ เคยมีชื่อเสียงในสนามรบเมื่อปีนั้น เมื่อถอดสกรูยึดกรอบห้องเครื่องทั้งหมดออกแล้ว ก็ถึงเวลาที่ต้องตัดท่อไอเสียภายในแล้ว วิธีการยึดท่อไอเสียนี้ก็มีความพิเศษอย่างมาก ใช้เพียงสายไฟเส้นเดียวในการมัดอย่างง่าย คงเป็นเพราะสกรูที่ยึดเดิมหลุดออก เจ้าของรถคนก่อนจึงหาสายไฟเส้นหนึ่ง มัดชั่วคราวไว้ นอกจากนี้วัสดุซีลของท่อก็เป็นเช่นเดียวกัน ใช้เพียงเชือกป่านธรรมดาในการมัด เมื่อชายหนุ่มนำของในห้องเครื่อง สายท่อไอเสียทั้งหมดเชื่อมต่อหลุดออก ก็สามารถถอดอุปกรณ์ท่อไอเสียภายนอกได้ ท่อไอเสียสองเส้นที่นี่ ก็มีกรอบป้องกันแยกต่างหาก เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกยิงโดนจุดสำคัญในสนามรบ นอกจากนี้ยังมีสกรูบางตัวที่ถอดออกยาก ชายหนุ่มก็เหมือนปกติ ใช้วิธีการให้ความร้อนในการถอด สามารถพูดได้ว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลเสมอ ทุกครั้งสามารถจัดการได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่อชายหนุ่มเตรียมจะนำท่อไอเสียออกพบว่า ยังไม่สามารถนำออกทั้งเส้นได้ เพื่อที่จะสามารถถอดกรอบห้องเครื่องและท่อไอเสียออกได้ ชายหนุ่มนำรถยกออกจากคลังสินค้า เตรียมใช้พลังอันแข็งแกร่งของรถยก เพื่อให้ตัวถังรถถังแยกออกจากกัน และเป็นไปตามที่ชายหนุ่มคาดไว้ สามารถดึงให้รถถังเปิดออกได้สำเร็จ ชายหนุ่มรีบปีนขึ้นไปบนรถถังในโอกาสนี้ ใช้คีมในมือขาดโซ่เชื่อมภายในห้องเครื่อง ตอนนี้สามารถใช้พลังของรถยกได้แล้ว เปิดแผ่นป้องกันห้องเครื่องออกอย่างสมบูรณ์ ขณะนี้ทุกอย่างในห้องเครื่องก็ปรากฏออกมาอย่างชัดเจน สิ่งแรกที่เข้ามาในสายตาคือ คนธรรมดาก็ไม่กล้ารับรองว่านี่คืออะไร ตามการวิเคราะห์ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต น่าจะเป็นคลัตช์ส่งกำลังหรืออะไรทำนองนั้น ยังมีผู้ใช้เน็ตต่างประเทศคาดเดาว่าเป็นเกียร์ คลัตช์ซ้ายขวาและตัวแยกความเร็วแบบคู่ และเกียร์ลดความเร็วข้างทาง โดยรวมแล้วคนธรรมดายิ่งดูยิ่งงง ถ้าที่นี่มีผู้รู้ สามารถมาให้ความรู้ในคอมเมนต์ได้ ต่อไปก็จะเป็นการเริ่มต้นมอเตอร์แล้ว นอกจากนี้ระหว่างเกียร์กับเครื่องยนต์ ยังมีผนังแบ่งอยู่ ชายหนุ่มเตรียมที่จะถอดมอเตอร์สตาร์ทออกมาจากเกียร์เพื่อทำการซ่อมแซม เมื่อมีแผนแล้ว ชายหนุ่มจึงเริ่มลงมือทันที ถือประแจแล้วเริ่มถอดสายไฟที่เชื่อมต่อ และ T สามสิบสี่ ได้รับการเปิดตัวก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง โดยนักออกแบบจากโรงงานคอมมิวนิสต์ในคาคิฟ สหภาพโซเวียต มิคาอิล อิลิต รถถังขนาดกลางที่ออกแบบโดยโคชกิน ในที่สุดชายหนุ่มก็ถอดมอเตอร์สตาร์ทออกได้ก่อนที่ฟ้าจะมืด สุดท้ายก็ถอดมอเตอร์สตาร์ทออกมาได้ หลังจากสังเกตอย่างละเอียดพบว่าแกนกลางภายในสตาร์เตอร์เสียหายแล้ว จึงเกิดความผิดพลาดของการลัดวงจร เพื่อที่จะสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ชายหนุ่มจึงต้องส่งไปให้ช่างเทคนิคมืออาชีพ เพื่อทำการซ่อมแซม ต่อไปก็ถึงเวลาที่จะดูแลเครื่องยนต์ เพื่อที่จะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างถาวร ชายหนุ่มจึงถอดปั๊มน้ำมันแรงดันสูงของเครื่องยนต์ออกมาโดยตรง ในระหว่างการตรวจสอบพบว่าปีกผีเสื้อมีช่องว่างด้านข้างมาก นี่ชัดเจนว่าเป็นปัญหาร้ายแรงอีกหนึ่งที่ต้องเผชิญ ตอนนี้ชายหนุ่มเตรียมทดสอบสภาพการทำงานของปั๊มน้ำมัน ที่นี่มีการเชื่อมต่อปั๊มน้ำมันขนาดเล็กอยู่ข้างๆ เพื่อดึงน้ำมันจากถังน้ำมันด้านล่างนี้ นอกจากนี้ยังได้เชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ เพื่อจำลองปริมาณการฉีดของหัวฉีด และหลักการทำงานของปั๊มใหญ่ก็ง่ายมาก เพียงแค่คุณเหยียบปีกผีเสื้อ ลูกสูบเหล่านี้จะเริ่มทำงานทันที น้ำมันจะเข้าสู่หัวฉีด มาดูกันเถอะ สภาพการทำงานของปั๊มน้ำมันแรงดันสูงเป็นอย่างไร จากที่นี่ก็สามารถเห็นได้ ปั๊มน้ำมันแรงดันสูง ไม่มีปัญหาอะไรที่ชัดเจนมากนัก ดังนั้นจึงต้องนำชิ้นส่วนที่ถอดออกมาใส่กลับเข้าไป แน่นอนว่าชิ้นส่วนต่างๆที่นี่ก็ได้รับการบำรุงรักษาอย่างง่าย สุดท้ายหลังจากการปรับแต่ง ก็สามารถแก้ไขปัญหาช่องว่างของปีกผีเสื้อได้สำเร็จ ที่นี่ต้องชื่นชมทักษะของชายหนุ่มจริงๆ สุดท้ายคือการติดตั้งฝาหน้า แน่นอนว่าส่วนนี้ก็ทาเทปกันน้ำด้วย ต่อไปเพียงแค่ใช้สกรูยึดให้แน่นอีกครั้ง ตอนนี้ปั๊มน้ำมันแรงดันสูงนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชายหนุ่มเตรียมทดสอบปั๊มที่ซ่อมเสร็จอีกครั้ง ก่อนอื่นให้เปิดปีกผีเสื้อ สามารถเห็นปริมาณน้ำมันที่ฉีดออกมาในตอนนี้ ชัดเจนว่าดีกว่าก่อนซ่อมมาก นี่คือผลลัพธ์ที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า สามารถเห็นได้ว่าชายหนุ่มพอใจกับการซ่อมครั้งนี้ เขาพอใจมาก ต่อไปก็ถึงเวลาที่จะเตรียมงานสำหรับการสตาร์ทเพื่อความปลอดภัย ชายหนุ่มเตรียมที่จะย้าย T สามสิบสี่ สี่ ก่อนไปยังพื้นที่ทำงานที่เตรียมไว้ล่วงหน้า เนื่องจากยักษ์ใหญ่เหล็กกล้านี้มีน้ำหนักประมาณ สามสิบสอง ตัน ดังนั้นการเคลื่อนย้ายจึงเป็นเรื่องยากมาก ในที่สุดด้วยความร่วมมือของเครื่องจักรสองเครื่อง ใช้เวลาครึ่งวันกว่าจะย้ายมันเข้ามาในโรงงานได้สำเร็จ ความกว้างของโรงงานนี้ก็มีจำกัดมาก พอดีกับการเข้าของ T สามสิบสี่ ถ้า T สามสิบสี่ กว้างกว่านี้นิดหน่อย นั่นจะเป็นเรื่องสนุกใหญ่เลย ต่อไปนี้จะอยู่ในโรงงานนี้ ทำให้การเตรียมงานในห้องเครื่องสมบูรณ์ ชายหนุ่มรีบติดตั้งท่อน้ำมันแรงดันสูงกลับเข้าไปในห้องเครื่อง ต่อไปคือการติดตั้งมอเตอร์สตาร์ท ต้องติดตั้งมอเตอร์สตาร์ทกลับเข้าไปก่อน จึงจะสามารถขับเคลื่อนการหมุนของ flywheel ได้ เพื่อรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉินในการสตาร์ทครั้งนี้ ชายหนุ่มยังได้จัดซื้ออุปกรณ์ดับเพลิงจำนวนมาก เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ หลังจากจัดระเบียบสายไฟทั้งหมดของ T สามสิบสี่ เสร็จแล้ว ยังได้ทำระบบน้ำมันแบบง่ายเพิ่มเติมอีกด้วย ประกอบด้วยปั๊มน้ำมันขนาดเล็กและถังน้ำมันหนึ่งใบ หลังจากทำงานเตรียมการทั้งหมดนี้เสร็จแล้ว ชายหนุ่มปีนเข้าไปในห้องขับรถ มาติดตามชายหนุ่มเพื่อทำความรู้จักกันเถอะ อุปกรณ์ควบคุมประเภทต่างๆภายใน ก่อนอื่นคือคันเกียร์ของ T สามสิบสี่ ต่อไปคือด้ามพวงมาลัย ถัดไปคือคลัตช์และเบรก สุดท้ายยังมีปีกผีเสื้อมือ เพื่อปรับให้มีการจัดหาน้ำมันมากขึ้น ในขณะที่กดปุ่มนี้ เครื่องยนต์จะมีการฉีดน้ำมันล่วงหน้า เอาละมาดูกันเถอะ ชายหนุ่มจะสามารถทำให้หัวใจใหญ่ในห้องเครื่องนี้ฟื้นคืนชีพได้หรือไม่ เพียงเห็นว่าพร้อมกับการจุดไฟ ไม่นานห้องเครื่องก็มีควันพุ่งออกมาเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามการเริ่มต้นครั้งแรก สุดท้ายก็จบลงด้วยความล้มเหลว หลังจากนั้นชายหนุ่มที่ไม่ยอมแพ้ ก็เริ่มรอบการทดลองที่สองทันที อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ที่ได้ยังคงเหมือนเดิม เพื่อที่จะสามารถเริ่มต้นมันได้สำเร็จ ทั้งสองจึงใช้ของเหลวเริ่มต้นโดยตรง และหัวใจใหญ่ในห้องเครื่องนี้ก็มีการฟื้นคืนชีพชั่วขณะ แต่ทั้งสองเมื่อเครื่องยนต์เริ่มทำงาน ก็พบว่าท่อน้ำมันแรงดันสูงเกิดการรั่วอีกครั้ง สิ่งนี้ทำให้ทั้งสองตกใจเป็นอย่างมาก หลังจากการถอดและตรวจสอบจึงพบปัญหาที่แท้จริง นั่นคือท่อน้ำมันแรงดันสูงได้เสียหาย เกิดรอยแตกขึ้น เพื่อความปลอดภัย จึงต้องถอดท่อน้ำมันแรงดันสูงทั้งหมดออก สุดท้ายยังต้องถอดปั๊มน้ำมันออกจากห้องเครื่องอีกครั้ง เพราะตอนนี้ปัญหาที่พบเจอ ได้เกินขีดความสามารถของชายหนุ่มไปมากแล้ว จึงต้องนำปั๊มน้ำมันทั้งหมดไปยังสถานที่ซ่อมบำรุงที่เชี่ยวชาญ เพื่อให้ช่างเทคนิคมืออาชีพมาช่วยแก้ไข หลังจากซ่อมเสร็จจึงนำกลับไปติดตั้งในห้องเครื่องอีกครั้ง นอกจากนี้ท่อน้ำมันแรงดันสูงก็ได้ทำการเปลี่ยนทั้งหมด จากนั้นกลุ่มคนก็เริ่มลองสตาร์ทอีกครั้งอย่างใจจดใจจ่อ ว่ารถจะติดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับครั้งนี้ เมื่อของเหลวสตาร์ทถูกฉีดเข้าไป เครื่องยนต์ที่หลับไหลมาหลายสิบปี ก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ส่งเสียงเพลงที่ไพเราะเฉพาะของเครื่องยนต์สันดาปภายใน นอกจากนี้ยังมีควันจำนวนมากเต็มไปทั่วทั้งอู่ซ่อม ราวกับว่าได้มาที่งานปาร์ตี้ลูกท้อของพระนางหวังมู่ และในห้องขับของ T สามสิบสี่ คำตอบ เข็มของมาตรวัดต่างๆก็เริ่มทำงาน ชัดเจนว่าใจกลางของห้องเครื่อง ได้ฟื้นตัวขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แล้ว นี่ทำให้เจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมการเริ่มต้นครั้งนี้ มีสีหน้าตื่นเต้นอย่างมาก ขณะที่ชายหนุ่มในห้องขับขี่เร่งคันเร่ง ยักษ์ใหญ่เหล็กกล้านี้ก็เริ่มคำรามทันที เนื่องจากควันในห้องมากเกินไป ชายหนุ่มจึงต้องรีบออกมาจากข้างใน ขณะนี้ในโรงงานดูเหมือนเกิดไฟไหม้ ควันจำนวนมากเริ่มลอยออกมา เมื่อควันจางหายไปก็เป็นเวลายามเย็นแล้ว หลายคนเริ่มลาก T สามสิบสี่ ออกจากโรงงาน เมื่อลากออกไปข้างนอกแล้ว ก็สามารถปล่อยมือปล่อยเท้า และลองเริ่มต้นอีกครั้งได้ เครื่องยนต์ในห้องขับขี่ครั้งนี้ให้เกียรติมาก เริ่มติดได้ทันที และส่งเสียงคำรามที่ดังก้องอีกครั้ง จากสถานการณ์ในปัจจุบัน เครื่องยนต์ในห้องขับขี่สามารถทำงานได้ตามปกติแล้ว จะไม่เกิดสถานการณ์ดับเครื่องอีกต่อไป และเมื่อเวลาที่เริ่มต้นนานขึ้น ควันที่ปล่อยออกมาก็ลดน้อยลงมากเช่นกัน นอกจากนี้คนอื่นๆ เพื่อป้องกันไว้ก่อน ยังได้ลองสตาร์ทหลายครั้งเป็นพิเศษ ไม่มีข้อยกเว้นเลยทุกครั้งติดง่าย จนถึงเช้าวันถัดไป ชายหนุ่มเตรียมขับ T สามสิบสี่ เพื่อทดสอบการขับขี่ครั้งแรก มาดูกันว่ารถคันนี้ T สามสิบสี่ จะสามารถเคลื่อนที่ได้สำเร็จหรือไม่ เมื่อชายหนุ่มเข้าไปในห้องขับ เขาก็เริ่มทำความสะอาดขยะต่างๆข้างใน สิ่งที่ทำความสะอาดออกมาก็หลากหลาย มีทุกอย่าง เช่นเสื้อผ้าที่ถูกทิ้ง หรือของอย่างแบตเตอรี่ ทำความสะอาดง่ายๆแล้วก็สามารถจุดไฟสตาร์ทได้ เมื่อมีการเหยียบคันเร่ง T สามสิบสี่ เริ่มเคลื่อนที่อย่างช้า ฮ่าฮ่าจากนั้นก็เคลื่อนที่ถอยหลัง คำสั่งแต่ละอย่างสามารถดำเนินการได้อย่างสมบูรณ์ จากมุมนี้ก็สามารถเห็นได้ จริงๆแล้วขนาดของ T สามสิบสี่ ยังใหญ่มาก นอกจากนี้ที่นี่ขอแนะนำ T สามสิบสี่ อย่างสั้น ฮ่าฮ่าที่มาของ แปดสิบห้า ตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ สหภาพโซเวียต T สามสิบสี่ รวมทั้งหมด รถถังในซีรีส์นี้จำนวน แปดหมื่นสี่พันเจ็ดสิบ คัน รุ่นหลักมีอยู่ สอง ประเภท ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบหกจุดสอง มิลลิเมตรบนรถถัง รถถัง T สามสิบสี่ รุ่น เจ็ดสิบหก และติดตั้งปืนใหญ่ขนาด แปดสิบห้า มม บนรถถัง T สามสิบสี่ รุ่น แปดสิบห้า น้ำหนักรวมของรถถัง T สามสิบสี่ ประมาณ สามสิบสอง ตัน กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ ห้าร้อย แรงม้า ความเร็วสูงสุดบนถนน ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางสูงสุด สี่ร้อย กิโลเมตร ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด แปดสิบห้า มม เป็นรถถังที่รวมทั้งพลังการยิงและการป้องกัน และความคล่องตัวที่โดดเด่น นอกจากนี้รถถัง T สามสิบสี่ มีแนวคิดการออกแบบเกราะเอียง ยังมีผลต่อการพัฒนารถถังในอนาคต มีผลกระทบที่ลึกซึ้งและเป็นการปฏิวัติ จากรอยยิ้มของชายหนุ่มไม่ยากที่จะเห็น ว่าสามารถทำให้ T สามสิบสี่ คันนี้เคลื่อนที่ได้อีกครั้ง และยังดูตื่นเต้นเป็นพิเศษ เอาละการซ่อมแซม T สามสิบสี่ คันนี้ในวันนี้ ส่วนบนก็จบลงเพียงเท่านี้